สวยๆยี่สิบวิอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก คนสวยๆเมื่อเช้าไปไหนหมด ทุกคนเด็กๆไม่ยอมกลับบ้าน จะกลับบ้าน เร็วๆจะกลับบ้านแล้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ แบล็คเมย์ on Tour กับ
แบล็คเมย์ ออนทัวร์
Vlog อี พี ที่
สิบเจ็ด วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
วันนี้เราไปน่านวอเตอร์พาร์คค่ะ
จะเป็นยังไง ไปดู
ไปดู
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป
น่านวอเตอร์พาร์ค
เย้วันนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไป ไปไหน
หน้าวอเตอร์พาร์คค่ะ
เอยค่ะ
คนสวยด้านล่างนะคะ
นี่นะคะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ลูกผักกาดค่ะ
ชื่ออะไร ถามว่าชื่ออะไร
ชื่อข้าวฟ่างค่ะ
ข้างหลังล่ะครับ
ชื่อหมวยค่ะ
ชื่อใบเตยค่ะ อุ้ยอี
โอ้ย
เราไป
ไม่ลอยนะอีเตย
ตัดไปตอนที่ถึงเลยดีกว่า
ไม่ลอย
ถึงแล้วนะคะน่านวอเตอร์พาร์ค เข้าไปกันดีกว่าค่ะ
อย่างร้อน ตอนนี้เรามาสั่งอาหารนะฮะ สิบนาทีผ่านไปยังสั่งไม่ได้เลยนะ
มีนักเก็ตกินนักเก็ตไหม น้องอยากกินน้ำอัดลมเอาอ่ะ พี่เตยกินนักเก็ตเพิ่มไหม
ไม่เอาพี่ไม่เอา ก็ก็จะเอาแล้วเดียวพี่หน่อย
หนูกินไม่หมดกินนักเก็ตเพิ่มไหม
จะ
ไม่น้องหนูอยากกินอันนี้อ่ะ
จะกินก็สั่ง
อยากกินอันนี้
ก็สั่ง
เอาโดนัทคลาสสิกหนึ่ง จะกินข้าวเหรอไปกินขนมเหรอ
ข้าวกินข้าว
กินข้าวอิ่ม กินข้าวกันได้ กินข้าวกินข้าว ซื้อข้าวกันค่ะ ใครเลี้ยง ใครเลี้ยงใครเลี้ยง
ข้าวกินข้าว
ใครเลี้ยง คนนี้นะคะ ตากล้องค่ะ
อยากกินหลายอันเหรอ
เอา brown sugar ไข่มุกเอ้ยไม่ไม่ไม่ไข่มุก
Brown sugar นมสด brown sugar อย่างเดียวนะ
รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ ยังไม่เสร็จเลย ไปละ จะไปละ
หนูจะแยกของทุกคนกินเอง
จุดจุดประสงค์วันนี้เราจะมาถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงเมษานะครับ
หนูคนให้นะ
อย่าลืมคนก่อน
ไม่ลืมแล้ว
<laughs> สรุปไม่ได้มาถ่าย เอ็ม วี หรอก มาเที่ยว
หน่อยไหม เค็มดี
เย็น กินลูกอมอ่ะ
เออ
ได้น้ำแล้วนะครับทุกคน
ของน้อง อันนี้ของเย้ได้แล้ว
เหลืออะไรยังไม่ได้อาหารเหรอ
ใช่เหลือเหลือ
เดี๋ยวรอน้องๆกินเสร็จแล้วเราจะไปถ่ายมิวสิกวิดีโอกันต่อนะฮะ รอไปก่อน ตอนนี้แดดแรงมาก อืม
อร่อย อร่อยอ่ะ เดี๋ยวสั่งเพิ่มดีกว่า
เย็น ไปอยู่ที่ไหนมา
ภรรยา
หายไปเลยไม่ได้มาถ่าย vlog เลย พี่ก็ไม่ได้เที่ยวเลย
อร่อย ข้าวนอกบ้านมันอร่อยหมดแล้วเนาะ
มันเสียเงิน ข้าวที่ไม่เสียเงินไม่อร่อยใช่ไหมล่ะ
นักเก็ต อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
กินหรือยัง
กินแล้วอร่อยมาก อันนี้น่ากินสุดละขิงเลยขิงเลย
เธอกินอะไร
จะหมดแล้วเพราะอร่อยมากหมดแล้วแหละไม่ใช่จะหมดหมดแล้ว
อืม
ถ้าไม่กินข้าวกันเหรอ
หนูกินหนูกินโดนัทมาเมื่อกี้อืมหมดแล้วเหมือนกัน
เตยป้อนหนูมาเมื่อกี้
ใช่
รีวิวอาหารหน่อย
อะไรนะ อันนี้อะไรนะ
นักเก็ต
นักเก็ตไก่
อื
อืม
มได้ยินเสียงไหม
อร่อยได้ยินแต่เสียงเพลง
อร่อยมาก อีเตยเอ้ยใบเตยใบเตย
ฟิวใช่ไหม
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
ใบเตย อร่อยไหมเพื่อน
อร่อยมากกินหมดแล้วเนี่ยหมดทุกอย่างเลย
ที่ไหนคะที่ไหน
ที่นี่ที่ไหนวะ
เอ้า มาด้วยกันเหรอเพื่อนเอ๊ะตรงข้างหลังเลยนะคะ ไออะไรนะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแปะชื่อร้านให้
นี่นะคะข้างหลังเออท้ายคลิปนะคะน้องฟางน้องฟาง
ท้ายคลิปค่ะ
ฟังรู้ฟังรู้ชื่อ
ฮะ
รู้จักชื่อ
มือถือให้น้องดิมือถือไม่
คาเฟ่ชื่ออะไรนะ
นี่ เกี่ยวโตอะไรสักอย่างเออเกี่ยวตัวชี้ขาเป๋
เกียวโตชิ
เออ
เออ ต้องมานะคะ ใครไม่มาคือพลาดมาก ใช่ไหมพี่หนุ่ม
ใช่ คนเยอะแล้วนะ คนเริ่มเยอะแล้ว
ขอลงอิ่มอ่ะ ทุกคนไปดูหนูได้ใน story นะ หนูไปลง story แบบนี้
เออเอาพี่หนึ่งเอาไป
กว่าคลิปจะ on air story หนูก็หมดอายุไปแล้ว
อย่าลืมมาดูนะ อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอท้ายเพลงเดี๋ยวค่อยแจกมา
นี่แจกวาร์ปด้วย ของใคร ของใคร อันนี้ของใคร ของใครไม่รู้แต่ฟางกินหมด ลวกปากนะ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ กินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะไปถ่าย เอ็ม วี ต่อละ แล้วก็จะ
ส่วนหนูจะลงน้ำใครจะถ่ายก็ถ่ายไปเถอะ
นี่จะเล่นน้ำตรงโน้นนะฮะ มีสระน้ำตรงโน้น เดี๋ยวผมกับ น้องหมวยจะไปถ่าย ประกอบเพลงกันครับ ตอนนี้ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผม เห็ดอะไรลอยน้ำได้
เห็นอะไร
เห็ดปี
มันลอยน้ำได้ไงวะ
เล่นน้
เล่นจริงๆใช่ไหม
ำมันร้อนอ่ะ
ลูกกินแต่ผัก
เดี๋ยวดำ
ที่ร่มก็มี เล่นเป็นเพื่อนหน่อยก็ไม่ได้เล่นคนเดียวมันไม่สนุก
ชวนพี่หมวยเล่น
อืมทำไมพวกพี่ใจร้ายกันจัง
จะไม่ต้องลงไม่ต้องลงทั้งตัว
เอาแบบนั่งริมสระได้ไหมพี่
มีสัตว์หลายชนิดพูดกันว่า พ่อแม่ทำงานอะไร ลูกเสือดาวบอกว่าแม่เราเป็นนักวิ่ง ฉลามบอกว่า แม่เราอ่ะเป็นนักว่ายน้ำแล้วฉลามกับเสือดาวหันมาถามลูกเจี๊ยบว่า นายแม่นายเป็นอะไรหรอ ลูกเจี๊ยบปาดน้ำตาแล้วพูดว่า แม่เราเป็นนักเก็ต
ร้อน
พระจันทร์เสี้ยว
อะไรนะ
นักเก็ต อยากเล่นน้ำแล้ว
เบื้องหลังของจริง
เบื้องหลังเบื้องหลัง
หัวดำมาก
แต่
ไหวแล้ว
เอาผมขึ้นดิมันมีประโยชน์ไม่โกนทิ้งดิ
ใจเย็น
เออใจเย็น
คนที่เห็นอีเตยมุมข้างหลังบ่อยสุด
พี่รับนวดแล้วนะล่าสุด
พอไหมพี่ ติดต่อได้นะคะ
ไหนติ๊บหนูอะไร <laughs> ตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้วนะครับอุ้ยล้ม เราจะมาถ่ายโอ้โหย้อนแสง โอ้โหแดด เราจะมาถ่าย เอ็ม วี กันต่อนะครับ อย่าลืมมารับชมนะครับผม เอ็ม วี เพลงเมษานะฮะ เร็วๆนี้นะครับ ผมตัวขอตัวไปถ่าย เอ็ม วี ก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
อย่าลืมมาดูนะ
อะไรนะ
อย่าลืมมาดูนะ
เยี่ยมแพท
ต้องเต้นด้วยเหรอ
เยี่ยม
วิถียูทูบเบอร์
โอ้โหเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด
อะไร
เหตุการณ์ไม่คาดคิด
เกิดอะไรขึ้น พี่เตยท
โอ้ยหนึ่งวันพันเหตุการณ์ อันนี้คืออะไร
ำมันร้อนอ่ะ
ที่วางโทรศัพท์รุ่นใหม่
มันร้อนมากเลยอ่ะดูดิ
ที่วางโทรศัพท์อ่ะที่วางแก้วน้ำ
เลิศมากค่ะ
ร้อนมากดูแดด แดดคือแบบอืม เพลงก็ม่วนจอยเกิน
ม่วนมากม่วนมากให้สิบเต็มสิบเลยค่ะ ให้ร้อยเต็มร้อย
ตอนนี้เราได้ชุดว่ายน้ำนะครับเพราะว่าเรามีถ่ายพร็อพชุดว่ายน้ำ ตอนนี้น้องๆก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้ย้อนแสง อยู่ตรงนู้น ตอนแรกว่าจะให้ใส่บิกินี่แล้ว เกรงใจเดี๋ยวสวนน้ำจะเดือด <laughs> สวนน้ำจะลุกเป็นไฟ โอ้ยยังไม่ได้ถ่ายเลยตอนนี้ <laughs> โมทาครีมกันแดด คนรอก็ท้อเป็นนะ รออยู่คนเดียว รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ โอ้ป้ายสวยๆยี่สิบวิอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก คนสวยๆเมื่อเช้าไปไหนหมด
กลายร่างหมดแล้ว
ตอนนี้ก็ปล่อยเด็กๆเล่นน้ำไปก่อนนะครับ แต่ยังถ่ายไม่เสร็จเลย ถ่ายได้นิดเดียว กระโดดน้ำหัวเปียกหมด คงจะไม่ได้แล้วภาพสวยๆอ่ะ อย่างร้อน อันนี้ก็ปล่อยเด็กๆเล่นน้ำไปก่อนนะ เต้นหน่อยเต้นหน่อย เต้นหน่อยไม่ใช่เต้นเยอะ หมดแรงกันหรือยัง ไปกลับบ้าน กลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยว กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน ทุกคนเด็กๆไม่ยอมกลับบ้าน ทำไงดีทุกคนไม่ยอมกลับบ้าน
พี่หนึ่งจะลงแล้วเย้
จะกลับบ้าน เร็วๆจะกลับบ้านแล้ว ไม่ยอมกลับบ้านเลยอ่ะ จะหกโมงแล้วไปไปเปลี่ยนชุด เอาชุดไปคืน เอ้า เปียกหมด พอแล้วพอแล้วพี่จะไปธุระ เร็วเร็วเร็วไปเปลี่ยนชุด ครั้งหน้าไม่พามาแล้ว นอนอยู่บ้านเถอะข้างหน้า จะกลับได้หรือยัง ไปไปเปลี่ยนชุด ไปเปลี่ยนชุด ไปเปลี่ยนชุด
บ๊ายบายกลับบ้าน
กว่าจะออกมาได้นะครับ โอ้โห รอตั้งนาน เอ้า ปิดคลิปให้หน่อย Vlog Ep เท่าไหร่
สิบเจ็ด
วันนี้สนุกไหม สนุก อ่ะทุกคนว่าไง
คนละคนกันเลย สนุกมากค่ะ
แล้ว อี พี นี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าขอบคุณและสวัสดีครับ